เออมาแล้วมาแล้วพี่น้องปลากระป๋อง หลังจากที่ไป สวัสดีครับอยู่กับผมเฮียตั้มหำตรง Channel ปลากระป๋องมาแล้ว พี่น้องหลังจากมื้อนั้นไปส่งไปขอนแก่นงานศพญาเฒ่าญาทวดเสียเนาะครับปลากระป๋องมาแล้วเพิ่งมาหอดให้อมโอไปหับ นี่ มาเดินทางมาจากไสบุนี่เดี๋ยวถามว่าจะมาฮอด โอ้ต้อนรับต้อนรับโอ้ยพี่น้อง
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูดาราดารา
ดาราป๋อง เออ
เออเชิญ
โอ
ครับ
ครับ
้
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
มีคนเปิดประตู
ครับ
สวัสดีครับเป็นไง
ให้ด้วย
ครับ
มา มาแต่ไสนี่
มาแต่ร้อยเอ็ดเลย
มาตลอดเอ็ดเลย
แม่นครับ
เป็นไดออก ออกขับรถมาจากโมง
ออกมาก็สิได้ขึ้นรถช่วงบ่าย
เหรอ
บ่ายกับบ่ายสอง
อ๋อ แล้วงานแล้วยังแล้ว
แล้วล่ะครับ
แม่เดียวป่ะนี่
แม่ได้ไปอยู่กับย่าแทนครับปู่ผมเข้าโรงพยาบาล
อยู่ร้อยเอ็ดบ่
แม่นครับ
อ๋อแล้วผู้ใดอยู่กับยายอยู่ขอนแก่น
บ่มีคนอยู่
บ่เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเรียบร้อยยัง
ต้องได้ เรียบร้อยแล้วครับ
เออ สู้ๆเป็นกำลังใจให้
ผมครับ
เอาของไปเก็บก่อน เออได้หยังมาฝากบ่
ได้ไก่มาฝากนะครับ
โอ้นั่นได้อีหลีได้ไก่มาฝากไอ้สาธิต อันนี้เว้าหยอกได้อีหลี
เด้อ
โอ้ย ฮะ โอ้ย
ไก่แจ้
ไก่แจ้อ๋อออมสิน
ลูกมัน แม่นครับ
โอ้ย เอาแต่ตอนนี้แม่แม่อยู่ร้อยเอ็ดป่ะเตี้ย
แม่นครับ
แม่อยู่ร้อยเอ็ด เอาเฮาก็สู้ตัว คนมีชีวิตก็สู้ต่อไปเอาโมไปต้ม
ครับ
คนมีชีวิตก็สู้ต่อไป คนที่ ไปแล้วก็ไปดี ทุกคนมันมีพัดมีพลาดมีจาก
ครับผม
บ่ว่าสิจากเป็นหรือจากตายมันก็ต้องจากเนาะอะ
ครับ
บ่จากมื้อนี้ก็จากมื้อหน้ากลับมาเฮ็ดงานสู้
สู้ครับ
เออคนเฮามันสูญเสียกันทุกคน สู้ตัวเฮาคนมีชีวิตเฮาสู้ต่อไป สู้บ่
สู้ครับ
แล้วธุระทุกหยังเบิดแล้วแม่นบ่
เบิดแล้วครับ
เบิดทุกอย่างแล้วเอากระเป๋าลงมาพี่มาหาไอ้สาธิตก่อนเดี๋ยวค่อยเอาลงก็ได้ แล้วธุระทุกอย่างแล้วก็กลับมาเฮ็ดงานต่อแม่นบ่
ครับผม
โอ้นั่นมาย้ายมาดีย้าย
แล้วนะครับเชิญนะครับ
หมานบ่ไฮโลได้เล่นบ่ บ่ ได้เล่นบ่ ไปพุ่นไปหาไอ้สาธิตนั่งอยู่พุ่น
เอาเอามึงถือของฝากไปแล้ว
อืมอิหยัง
ของฝากมันไง
โอ้ นี่แหละครับน้อง
ของฝากมัน
น้อง น้องอยู่ขอนแก่นตอนนี้แม่ก็ต้องออกจากงานถูกบ่
แม่นครับกลับ
ต้องมาดูแลปู่อีก
ต้องไปอยู่ เป็นหมู่ย่าผมครับกลับไปเบิ่งปู่นำ
เป็นอยู่เป็นหมู่ยา
แม่นครับ
ก็ต้องได้มาอยู่ร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ดแหละครับ
แล้วขอนแก่นไผอยู่บ่นี่คืนห้อง
มีแต่ยายอยู่ครับ
อ้าวผู้ใดสิเบิ่งเล่าบ่นี่
มีอ้ายผมอยู่ขอนแก่นครับ
อ๋อไม่อ้าย
เลาเที่ยว เลาเที่ยวเข้าไปเบิ่งอยู่
อืม เข้าไปเบิ่งอยู่เนาะ
ครับผม
เอาไปหาไอ้สาธิต
สวัสดีเลยนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมซื้อไก่มาฝากเลย
ฮะ แต่มาหอดเดี๋ยวยังมาฝากเนาะ
ไอ้แก่ เอาต้มไว้กินแรงนี่
ตอนแรก ตอนแรกมึงว่าเขาจะเผาวันที่เท่าไหร่นะวันที่แปด
วัน แมนครับวันที่แปด
แต่เขาฌาปนกิจวันที่เจ็ดเลี่ยนเลี่ยนลงมาไอ้เลยบ่ได้ไปไอ้ติดงานบุรีรัมย์ไอ้โคราช
แมนครับ ครับผม แมนผมเบิ่งคลิปไปอยู่
ก็เลยบ่ได้ไปตอนแรก ตอนแรกรับปากว่าจะไป
ครับ
แต่ย้ายมือก็เลยบ่ได้ไป อืม แล้วทุกอย่างมันบ่
ทุกอย่างเลย
บ่มีหยังต้องห่วงเดี๋ยวปู
แมนครับเหลือแค่ปูครับ
ปูอยู่ไสบัดนี้นอนโรงพยาบาล
นอนอยู่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ
อืมอยากหายใจไปร้อยเอ็ดอันนี้ตัวมาจากร้อยเอ็ดบ่
แม่นครับ
บ่ได้กลับไปขอนแก่น
บ่ได้กลับไป
แม่ก็
อยู่
แม่ก็อยู่นี่แล้วอยู่ร้อยเอ็ดอ๋อบ่ไกลกันใกล้กว่าเก่า
อยู่ร้อยเอ็ดเลยครับ ครับผม
จากนี่ไปร้อยเอ็ดก็บ่ไกลประมาณ ร้อย
ร้อยนิดๆครับ
อืมแต่ว่าจากนี่ไปขอนแก่นก็เกือบสองร้อย
ครับผม
ก็ใกล้ลงมาอีกเอาบัดนี้ก็ตั้งใจเฮ็ดการเฮ็ดงานเก็บเงินเด้อ้าย
ครับ
ให้ได้ส่ำนี้ล่ะให้ ให้เฮียงล่ะเขาเอิ้นว่าให้กำลังใจแล้วก็สู้กันต่อไป แล้วก็ตั้งใจเฮ็ดคลิปได้บ่แม่นบ่เฮ็ดคลิปเฮาเหลือเหลือกันส่ำนี้อืม
ครับผม
ผู้เฒ่าก็เฒ่าไปเรื่อยๆเด้โตได้บัดนี้ต้องหาเลี้ยง
ครับ
โอเคบ่
โอเคครับ
เออเอาขอบคุณ เอฟ ซี ฝากติดตามไว้นะเด้อครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ ทักมาให้กำลังใจผมนะครับหลาย
อืม
หลายครับผมเข้าไปเบิ่งในเพจ ก็บ่ได้เข้าไปเที่ยวก็ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกคนครับ
สู้ลุย
สู้ครับ
หลายคนก็อาจสิบ่ทันได้รู้เนาะว่ามันปลากระป๋องเนี่ยมาอยู่นำไอ้ฝ่ายตอนแรก แล้วไอ้ฝ่ายเลิกจ้าง
แม่น
แล้วผมก็เลยว่าเอาน้องมันอยู่นำ นี่แหละก็อยู่นำผมมีหยังก็ช่วยเหลือดูแลกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
แล้วที่นี่ ย่าเสียก็เลยส่งไปส่งมาเทิงปูโอ้นี่สู่ชีวิตพี่น้องคนสู่ชีวิตน้องมันก็ตาหักตะกี้มันมามันตื่นสายซุมื้อนี้ดีขึ้นหลายกว่าเก่า
ครับ
สิ่งที่ต้องตั้งใจอีกก็คือ โอ้ไอ้ก็กินไปนำเดี๋ยวเพิ่นก็ได้ สิ่งที่ต้องตั้งใจอีกก็คือ ขยันเฮ็ดคลิปได้เนาะ
ครับ
ขยันเฮ็ดคลิปมันเป็นงานสบายถ้าเฮาบ่เฮ็ดมันก็ เห็นบ่คนข้างหลังรอเฮา
ครับ
นั่นแหละ เอา สู้ต่อไปเริ่มลุย
สู้ครับ
โอเคอาเป็นกำลังใจให้ ครับผมฝากติดตามน้องมาด้วยนะครับปลากระป๋องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ